ไปดูเรื่องเตือนภัยวันนี้ครับเราหยิบประเด็นเรื่องของรถพยาบาลรถฉุกเฉิน ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้มีรถเนี่ยขับอยู่ด้านหน้ารถพยาบาลไม่ยอมเปิดทางให้ขับแช่อยู่แบบนั้นไปไกลนับสิบกิโลเมตรสุดท้ายครับทำให้ผู้ป่วยหนักเป็นเด็กหญิงวัยเพียงแค่สิบเดือนเท่านั้นเป็นผู้ป่วยวิกฤตที่ต้องการเดินทางไปโรงพยาบาลสุดท้ายไม่ทันกลายเป็นเรื่องเศร้า เด็กหญิงคนนี้เสียชีวิตติดตามพร้อมกันในช่วงนี้เจาะข่าวเตือนภัยครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับคลิปเหตุการณ์นี้รถพยาบาลวิ่งอยู่เลนขวาเปิดสัญญาณไซเรนเพื่อขอทางแต่ว่ารถบรรทุกด้านหน้ากลับไม่ยอมหลบครับก็ขับขวางอยู่แบบนี้ขับแช่อยู่แบบนี้เป็นระยะทางนับสิบกิโลเมตรจนผู้ป่วยในรถซึ่งเป็นเด็กหญิงอายุเพียงสิบเดือนอาการโคม่าจนเจ้าหน้าที่ต้องจอดรถเพื่อปั๊มหัวใจแล้วสุดท้าย ข่าวเศร้าก็คือเด็กหญิงไปไม่ถึงโรงพยาบาลน้องเสียชีวิตนะครับ โดยคลิปนี้แม่ของเด็กหญิงนำมาโพสต์เอาไว้ระบุว่าต้องป่วยตรรกะไหนเสียงไซเรนดังขนาดนี้ยังขับขวางเกือบสิบกิโลเมตร จากนั้นแม่เด็กหญิงก็ได้โพสต์คลิปขณะไปรับศพลูกจากโรงพยาบาล ระบุว่าที่จริงแล้ววันนี้ควรเป็นวันที่ลูกต้องเข้ารับการผ่าตัดปลูกถ่ายตับจากพ่อทำไมเทวดาถึงรีบพาลูกไปด้วยมันแค่อีกนิดเดียวเอง พร้อมกับบรรยากาศฌาปนกิจศพที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า สำหรับรถพยาบาลคันนี้เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนำตัวเด็กหญิงวัยสิบเดือนมาส่งที่โรงพยาบาลรามาธิบดีกรุงเทพมหานครเนื่องจากว่าเด็กมีอาการสำลักเป็นก้อนเลือดและก็มีคิวต้องเข้ารับการผ่าตัดเปลี่ยนตับเนื่องจากว่าป่วยเป็นโรคตับแข็งตั้งแต่กำเนิด ครอบครัวนั้นรอคิวมากว่าห้าเดือนและได้คิวผ่าตัดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมแต่ก็มาเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นก่อน โดยระหว่างทางก็มีการกู้ชีพด้วยการปั๊มหัวใจมีการเจาะคอเจาะท้องรถพยาบาลไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเลนได้ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤต ก็รีบเร่งเพื่อนำตัวเด็กให้ถึงโรงพยาบาลโดยเร็วแต่กลับมาเจอกับรถบรรทุกที่ขับแช่ขวาเป็นเหตุทำให้การนำส่งคนไข้วิกฤตนั้นล่าช้าครับ